โอเคครับมาข้อ สามสิบเก้า ต่อนะครับออกแรงในแนวราบขนาด แปด นิวตันนะครับดึงวัตถุ สอง กิโลกรัมจากสภาพนิ่งให้เคลื่อนที่ไปบนพื้นราบเกลี้ยงนะครับเป็นระยะทาง สิบ เมตรกำลังเฉลี่ยของการทำงานครั้งนี้เป็นกี่วัตต์มาอีกแล้วนะครับกำลังเฉลี่ยของการทำงานครั้งนี้การทำงานครั้งนี้คืองานอะไรครับการทำงานที่ออกแรงในแนวราบขนาด แปด นิวตันใช่ไหมครับโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้แปลว่าอะไรเอ่ยข้อนี้น่าสนใจมากเลยนะครับก็คือโอเคก็ลุยเลยนะครับจริงๆก็คือทำไงครับก็คืองานก็คืองานส่วนด้วยเวลาใช่ไหมครับ <laughs> นะครับวัตถุนี้นะครับเราบอกว่าเรามีวัตถุ สอง กิโลกรัมแล้วเราก็บอกว่าดึงใช่ไหมครับด้วยแรง แปด นิวตันจากเคลื่อนจากหยุดนิ่งใช่ไหมครับ U เป็นศูนย์เขียนข้อมูลให้ครบเลยไปบนพื้นราบเกลี้ยงนะครับเป็นระยะ สิบ เมตรนะครับ อ่าแปลว่าอะไรเอ่ยนะครับ ก็แปลว่าอะไรอ่ะก็ไม่มีไม่มีแรงเสียดทานแน่ๆใช่ไหมครับก็ดูเหมือนกับก็ไม่มีอะไรนี่ครับใช่ไหม <laughs> เราก็คำนวณกันได้ตรงไปตรงมาแต่ถ้าเกิดเราดูดีๆนะครับพอเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บก็แปลว่าอะไรฮะเราก็ต้องหาอะไรครับ งานมันก็ตรงไปตรงมาคือแรงที่เรากำลังทำงานนี้ใช่ไหมครับงานก็คืออะไรครับแรงคูณด้วยระยะทางส่วนด้วยเวลาซึ่ง คำถามครับอ่าผมมาแล้วนะคำถามในข้อนี้พี่ถามว่าตัวนี้เราบอกว่าเราเปลี่ยนเป็น F เท่ากับ เอ่องานเอ่อกำลังเท่ากับงานคูณด้วยความเร็วได้ปะ ข้อนี้ไม่ได้ได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับสิ่งที่เราคุยกันตรงนี้ก็คือว่า S ส่วน T ตรงนี้ถ้าเกิดเราแปลงมาเป็นเอ่อ V ตรงนี้ได้ก็คือในลักษณะที่เป็นอะไรครับความเร็วคงที่ใช่ไหมฮะ ก็คือใช้ในกรณีที่ความเร็วคงที่ก็ได้หรือถ้ามันจะเกิดขึ้นก็คือเป็นจังหวะชั่วขณะจริงๆมาอีกแล้วนะครับคำว่าชั่วขณะจริงๆที่ที่พูดไปข้อก่อนเอ่อสักข้อสามสิบ ห้าใช่ไหมครับที่เรามีข้อประมาณนี้ใช่ไหมในการใช้ กำลังจากการหาเอา F คูณ V เอ่อเอา F คูณ V ใช่ไหมครับงั้นในข้อนี้เนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าข้อนี้เป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วไม่คงที่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราทำตามปกติตามตามตามตัวแปรที่เราคุยกันเลยคือเราหางานมาก่อนนะครับซึ่งงานน่ะชัดเจนมากเลยออกแรงดึงแปดในแนวราบแปดนิวตันไประยะทางสิบเมตรก็แปลว่างานตรงนี้คืออะไรครับแปดคูณสิบรอไปได้เลยใช่ไหมครับแต่ว่าเหลือเวลาเนอะว่าเวลาเป็นเท่าไหร่ซึ่งโจทย์มันให้อะไรมาบ้างนะครับเริ่มต้นจากหยุดนิ่งนะครับ หนึ่งเริ่มต้นจากหยุดนิ่ง U เป็นศูนย์ให้ระยะทางมาสิบเมตรใช่ไหมครับ โอเคอยากได้เวลาก็เหลือหาอะไรครับหาความเร็วปลายหรือหาความเร่งใช่ไหมครับซึ่งในที่นี้ความเร็วปลายไม่ได้พูดถึงอะไรเลยเพราะฉะนั้นน่าจะต้องหาความเร่งและหาความเร่งจากไหนมีแรงมากระทำกับมวลพื้นราบเกลี้ยงก็อะไรครับก็ใช้ซิกมา F กับ เอ ใช่ไหมก็บูรณาการนะครับ ใช้เรื่องของการเคลื่อนที่เส้นตรงและนิวตันก็มาช่วยนะครับงั้นแรงก็มีอยู่แรงเดียวด้วยเพราะว่าพื้นราบเกลี้ยงนะครับไม่มีแรงเสียดทานแน่ๆก็มีแรงแปดนิวตันกระทำใช่ไหมครับมวลเท่าไหร่ครับสองกิโลหา A ได้แล้วนะครับ A ก็คืออะไรครับสี่เมตรต่อวินาทียกกำลังสองเนาะนะครับไม่ได้สี่เมตรต่อวินาทียกกำลังสองหาเวลาก็จากอะไรครับรู้ U รู้ S รู้ A หา T ก็ S เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองนั่นเองนะครับ u เป็นศูนย์ปุ๊บผลนี้หายไปนะครับ s คือสิบนะครับหนึ่งส่วนสอง a a เท่าไหร่ครับสี่ใช่ไหมฮะหา t t กำลังสองเท่าไหร่ไม่รู้นี้ตัดกันไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับก็ได้เป็น t กำลังสองเท่ากับ ห้าหรือ t เท่ากับอะไรครับ รูทห้านั่นเองงั้นเวลาที่ใช้ในการตรงนี้ก็คือห้า รูทห้าวินาทีนะครับก็เอาเข้ามาแทนในนี้เปาะ จบแล้วนะครับงานก็เป็นอะไรครับแปดคูณสิบก็คือแปดสิบหารูทห้านะครับก็ ปรับปรับให้มันเหมือนกับที่เขาต้องการให้ได้นะครับก็เวลาเป็นรูทแบบนี้ก็คูณรูททั้งเศษส่วนเข้าไปก็จะกลายเป็นอะไรครับแปดสิบรูทห้าหารห้า ห้าตัดแปดสิบได้สิบหกคำตอบไปเลยครับสิบหกรูทห้าหน่วยเป็นวัตต์นั่นเอง ครับตอบข้อสอง เห็นไหมข้อนี้ก็ตรงไปตรงมาเนาะพยายามพยายามพี่พี่พยายามจะแบบว่าให้นึกภาพนะครับว่าแบบเออบัญชีแบบ ไม่ใช่ เอ อาร์ อะไรก็เอาพอเหมือนกับเออมีมีการเอ่อมี หาความเร็วอะไรได้ขึ้นมาแล้วก็ F คูณ V อะไรอย่างนี้นะครับมันก็ต้องระวังนิดหนึ่งด้วยนะครับอย่างข้อนี้ก็ตรงไปตรงมาทำทำแบบปกติไปเลยครับก็คือหางาน <laughs> นะครับคือการหางานข้อนี้ถ้ามันหางานธรรมดาก็หาเวลามาหารจบนะครับก็ได้กำลังเฉลี่ยแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องของกำลังนะครับ